ตัานนาา่าใส่ผ้าปต่อก็เป็นรักยู่จะไปเป็การบริหารเอาให้สบายกับตอนนี้ไปซั่นนี้เป็นเ่นตะพยไปหนันโอเคไป <c oughs> ตกลงใจในอาหารภาเขากินนี่แล้วไปกินบ่าเลยอ,อาหารเลน่นหัวเสียส่ย เนาะเข้าขไปเข้าไปเ <bunker. S 2> ชิญเชิญเจเชิญเดี๋ยวเขาออกไปหน่อยอีกทีหนึ่งเนาะไปสอกบึงสถานที่กินเขาเนาะให้ทีมงานได้พากันได้กินเขากินน้ำกันมันมีตะเครื่องอ้าตูดไปอีกนึงก็ได้ดากไงโวดโอเคไป เปนแซอยบะเเมนแล้วคอนเซ็ปต์ีเขาไปหาโอ้ไกลๆนองประมาณหน่อยกูเวททงหวงบอกว่าหาสิเมตรนาหเสนมนีทมาเาะนี่บอกตใจสาพมาหน่อยโอ้ยมันบปรจ้งคืออยู่หันโจงอยู่หันอยู่หันนั่นก็มันมืดเออมันมืดมันมืดอยู่หันแหละขากัวากัวมันเกิมนเมมนนนี่โดโจบันพาอขงเห้มสีนอว่าจะใหม่นะอ อันนี้เดี๋ยวห้องแฮมดังอืมน่เนาะหองแฮมดังอันนี้เดี๋ยวไปถามิึงราคาบ้าแต่ว่าสมันก็โอเคแล้วไปซื้อไปเยี่ยวไปซื้อรดอไปเยี่ยวไปไปซื้อด้ไปเยียเออไปซื้อซื้อซื้อมันงง่อยก็ได้หวกหนามาว่าิงเธอทราเ้ปเอาคาคาไปเจ้าได้ไปซื้อได้ผมใช้ตัวยางก่อนฮ เอ้าลงไปถามเบื้องมันแหลวมันถั่วมันจบไปมาประเดี๋ยวนี้ยมันจบอยู่กับสิวาดิไป,ไปมันแหลวเบิ้ลอ้าวเจี๊ยล้มลุ่งเจ้าอา้าไปไปถามมันมันรวมมียังเน่เนี่ยได้เน่นะลายเป็นห่วงป่ะทีไปถามอ๋อว่าไปั่ง เราแขกมากอิมซุกนะสินดาด้โอ้อิมซุกสินด,ดอันนี้คือสถานที่บนเอาจะมากาทุกท่านมากินเขา่าทำขาอเตอกับนี่นี่นี่อาา่านกินครับทำทำขอเตอก่นอกนอิมซุก

ถามเพอนวะอ๋อว่าว่าจะถามว่าจะเจ้าแขกมาลงอันนี้คิดเขานะเดินนาเกาเรียกว่าจะถามว่าอ่าทานเท่านี้จ่ายเท่าไรเขาอะไรเป็นหอวเท่าไรบุฟเฟ่ทิชดาดบุฟเฟ่หัวละ99้าสบาพันสี่ไม่ไม่ไม่ว่ารวมนะกล9บลุดก็แล้วเนาะมีแต่ว่าเครื่องดื่มแหละถ้าได้จ่ายต่างหากมีแต่เครื่องดื่มจ่ายมีแต่เครื่องดื่มแยกที่เหลือแล้วเป็นกระแลม น้ำแข็งใสรวมอยู่ในอาหารอ่าแสดงว่ามีแต่เครื่องดื่มสิเป็นเป๊ปซี่สิเป็นยังแล้วแต่สิเป็นเป๊ปซี่เป็นน้ำโอเคเอาเนี่ยเอาเนี่ยตีมาติดต่อได้ยังก่อนน้ำบัตรบ่โอ้บอกนี่นะได้มามาจุดได้ได้ ไเอาัเป็นวันเสาร์นะทุกๆวันเสาร์เขาจะมีน้ำหวานลงเพิ่มต้องอันนี้กับทุกที่สิบเอาลงให้เพราะว่านี่เสพสมาประมาณกลางเดือนน่ะเดี๋ยวเดินสิ้ทุ่งมาก่อนประมาณแค่คนเนาะแต่จะเป็นรถบัสกันเลยจะเป็นรถต้องต่อโต๊ะบอลหรือว่าอะไรได้โอเคเดี๋ยวจังหวะกันเอเดี๋ยวที่อันนั้นไทายอบมุกอาหารเนาะเพราะเสีเอาไปลงกันลงเงินกลุ่ม ก็เบิ่งว่าเข <zat> ้าสิมาใช้เก้าแปดแปดสี่เก้าเก้าสองามอิ่สุสุนาะประหยัดหน่อยนี่นะหด่อยเด้อจะทายไปน้ำเดียนมันเสีย โอเคเดี๋ยวเชโทรหาแจ้งก่อนก็ดีได้ได้แล้วเราจะได้สำรองบนนั้นบอสสรุปคนอะไรดิเที่ยเที่ยวมัจะตสิมัตเตปัคเซ่คนแหละเป็นบริษัทไม่เป็นบริษัทแต่ว่าเขาเนี่ยพาเขามาเที่ยวท่าแคร์เหนือไปเที่ยวทำต่างๆเนี่ยพลังไม่เนไม่เนเนี่ยเขาเปิดเขาเปิดอะไรดีได้ระบบกุ่งก่องแลย ใ่อตรุ่นบางขุดกวานแรงมันจะมีสิบลายสันส่นๆสิบ <โด S 2> ลาเนาะโนคืออัดวสลิงเนี่ยนะมันมีตัวไเนนะได้ๆเดี๋ยวหาลีบเด้อดหลาไหลาด้ได้ทามว่าเอาจังๆเลยอ่ะนักตกน้ำงานหมือนตาเชียงลื้อแ้วได้ไส้อะ้รเี้ยห้างเนี่ยไก่เนาะรอยร้อยไปะ ยครับอิฐโตเด็ดเด็ดอย่าคืดทำทำรอดเซฟบางไจอ่ะอันเดียวมาติดอันดับโดยโดยมีชื่อเสียงแต่ว่าเขายังโบกพัฒนาสำหรับที่เรือเสร็จข้างไม่โดนยังไม่ได้ท้องครับได้หลังขอบใจเด้อสองล้อก็โดยโดยโดดยขอบใจขอบใจสองล้อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยากไทยหบอาหารนำหนึ่ง นอกนี้หารอาหารที่เราจะพาทุกท่านมากินเข่าอันนี้เจ้าของเพิ่อนะเพิ่นกำลังมาด้วยอาหารเด้๋ยวดูนะโอเคน้ำเนื้อเพิ่นขอข้ามันจะมีข้าวักมีนะโดยเบิ่งเจ้าของขดพาหวานอาหารหนึ่งทีหนึ่งอืมโอ้เป็นเป็นนี่เนาะเจ้าของขพาเปื่เราด้วย ไอ้ดาวยังไงนะดดอยดอยรนก้อนดอกรัมใโดยใหญที่สุยนะครับรับก oh. ็อดอกรับใบกินใบตลอดขอให้แจ้นก่อนค่ะว่าอยากอย่างละบอกก่อนเท่าจะได้เกี่ยวม่ลงหนาดอปริมาณตันากอบตักอบสกอบพันโอเคขอบใจด้ยเนอใเอโอเคเดี๋ยวไม่ยังประสานะขอบใจด้ว เเรียบร้อยเรียบร้อยล่มไปถ่ายวีดีโอให้เจ้าของผุนผอมมิ้ม่ีเป็นเจ้าของบอกนะฮะเป็นไปจะคล้องอ๋อสถานออตอนนี้เ้ากระลังสีอันนั้นฟ <belongs> <anha> ังนั้นเป็นถ่าอันนี้เป็นนครพนมเหมืนบ่โอ้ตอนเฮามาเที่ยวใช่หนิเซ็นทรัพอยเซ็นทรัพอยของของเมืองท่าแขกเนาะแขวงยังเกาะแขวงยังทำมวนเนาะวันที่เท่าไรวันที่เท่าไหรที่หนึ่ง หนึ่งยังามนสุด1เดือนที่หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนปีสองพันสหาน้อบอกว่ามันสิ้นในมือแรกเลยนี่ของปีเด็กที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันปีสองพันสหาเออโอ้ยระ่ับเขาเนาะรตดับหลบระทานก็หัวหน้าทูมาเยี่ยมมาเยี่ยมยามจะไหนขอไม่ใช่ไหมแต่ในปีการมันบ่เหมาะสมเขาเลือกท้าพี่หนาเขาแบมันจะมีเหลืองเหลา นทงทางลงเดี๋ยวบานนี้เราต้องมือมือมาปกดแจ้งโอ้โหานประโะคุณอคุณะน้รดมันออเระดี๋ยวเป็นกน้โอ้ยไปไปเดี๋ยวยางไปทางไหนก็อุ่นดอกไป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 เซ็นเตอร์พอยต์ยังในหันยังหันบินยังหนโอ้ยต้ำแข็งปันเขามากินเอาตัวนี้บอกสั่นหรอ ไปไปไมุูมันหนักแทนลคนพนมนี่อันนั้นบออันนี้นี่อันนั้นอันนั้นอันนี้ยังเกิด่านอากาศมันหนาวบนหนาวบินสูบิงสองเขาเช่นตะโพยนี่นี่บิงบิงบิงมันมีเส้งเยมันไม่แทนมันไปไปมันมีเทนมนบินบิง ไปไปไปน,นั่นอยากรับผิดชอบด้วยตั้งนีปะ่ะ <c> ฉ <oughs> ันตีนนะก็ยุตอยากรับผิดชอบอย่างเดียวชอบหน่อยเออเป็นแบบนี้เนาะนี่นามสิไปาขากล้า,ลายสุดทันอีกเจีบมันพาเลาะเดอ้อผุพลเซ็นอร์พอยไปเ,เบิ่งอาหารถ้าจริงไม่มีใครของกินครบดป่ะออโอ้เป็นแบบนี้เนาะนี่เน่เอาเอา,เ,อาเสือไทยหกหายได้ไร คักเนาะคักบ่เสียร์ท่าแขกบอนี่คักเนาะคักห,กหกลายทุกท่านเฮ้มากินเท่านี้เขาไปกินหนึ่กระป๋อยเขามาต่อเนาะโอ้น่าเชื่เอเลยกระป๋อยท่าแขกจะไปขับป่ะได้นี่บอลเนขาหลินเนาะเด็กน้อยหลยนนินต่าง ขก้อนะไย่างกัะไปย่งเลากไปสุดก่อนมียังไ,ไงนีนนีคง,ง,งกินเลยโอ้แสดงว่ขาข้าวสกินทัดสื่อมกินนี่วะเอาไปห้ามมอนางดิสัตนี่ยังสุด Bener tuh nih. Oh nangki. Apa yang <ım Laser> Nang kira, <im Liberty Overwatch> <Ha>? Oh, kau <laughs> nih. <laughs> oh, นั่งเต้นดีวะนั่งดีอาอันนี้นนก็ได้ตัวนี้มันเปียกตัวนี้คือกุมูอ่ามาเซ็นเตอร์พอยต์อ่าเตรียมโต้เลยแลังจากกินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นฝรั่งยังยิ้มยิ้มทำไม่ตอบมาปวดแล้วเนาะฝรั่งเคยดีอยู่นะวิชา

เขาข้างข้างนี้ไงเออเขาเนี่นี่มาแล้วหนึ่งพันนี่้ำบอลลต์น้ำบอลลต์ีิอ้าวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอา้าวทาให้นี่ยอ้าวทีอ่อันนี้มีหา่านไม่ยังแต่เนะาะห่านบิงซูต่างๆตอนอันนี้อยู่ที่เซ็นเตอร์พอย์ เซ็นเตอร์พอยต์ของพาแขกส่านะบนอาหารการกินต่างๆตอนนี้กําลังจะไปขึ้นรถไปเตรียมพร้อมภารกิจอื่นต่อไปสถานะมันเย็นแหงซช้ภาษีรถหุ้นปีนี่ครับวไะเบเจ้อสาวๆมันไปสุธีเปลียนอะไรเลย